สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ภูวิทย์เองนะครับ คือวันนี้ผมจะมาเล่าประเด็นที่เกี่ยวกับดราม่าครับดราม่าที่ว่า เรื่องที่ผมเอากระเป๋า นักเรียนเนี่ยครับไปวาง ไว้บนโต๊ะกินข้าวคนอื่นที่โรงอาหารนะครับ โดยที่เหมือนเขาจองไว้แล้วนะครับ ประมาณนั้น คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบติดค้างอะไรใครนะครับ เพราะว่า เอาง่ายๆคือผมไม่ชอบครับ คือผมจะออกมาทำคลิปเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่า ในทุกๆวันเนี่ยครับ ผมนี่แทบจะไม่ได้วางกระเป๋าเลยนะเอาถ้าเอาตามความจริงคือผมจะสะพายไว้ตลอด คือ อย่างตัวอย่างวันนี้นะครับ ผมก็พอจะเหมือนเห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงไหม ก็คือวันนี้นะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยผมเดินมากับเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับ เดินมาพร้อมกันนะครับ ก็คือผมก็คุยกับเพื่อนสนิทผมอะไรทั่วไปนะครับ ตามภาษา คือผมเนี่ยจะแยกกับเพื่อนสนิทนะครับ ตรงร้านข้าวประจำ ผมก็จะบอกเขาว่าวันนี้นะผมกินข้าวคนเดียวเหมือนเดิมนะ ส่วนก็ไปสนามตะกร้อเลยอะไรประมาณนั้น ผมก็เลือกที่จะไปกินข้าวนะครับ ผมก็สะพายกระเป๋าไปตามปกตินะครับ พอดีเนี่ย ผมเนี่ยจะสะพายแล้วไปซื้อข้าวเลย วันนี้ผมรู้สึกยังไงไม่รู้ผมอยากกินข้าว ไม่อยากกินปกติผมจะกินพวกว่า ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยวันนี้ผมอยากกินข้าวมาก ก็คือทีนี้ ผมก็ เหลือบไปเห็นทางซ้ายมือของผมตอนแรกครับว่าทางซ้ายมือ 45 องศาที่มองไปจากร้านข้าว ป้าอะไรสักอย่างเป็นร้านข้าวที่ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ผมก็มองไป 45 องศา เอ๊ะโต๊ะที่2จากเสาร้านขายไก่เนี่ย ทางด้านขวามืออีกแถวหนึ่งนะครับ คือโต๊ะเนี่ยมันจะมี2แถวใช่ไหมครับ โต๊ะมันจะมี2แถว ซึ่งแถวด้านขวามือเนี่ยมันโล่งครับ โต๊ะมันโล่ง มันไม่มีใครเลยครับ พื้นที่สาธารณะครับ ใครจะวางก็ได้ครับ แต่มันไม่มีใครเลยครับ ทีนี้ทางด้านซ้ายมือของโต๊ะเนี่ยอีกฝั่งนึงเนี่ย ผมได้พบว่ามันมีกระเป๋าอยู่ครับ มันมีกระเป๋าอยู่ประมาณ 2-3 ใบครับผมจำได้ประมาณนี้มันอยู่ 2-3 ใบ ซึ่งผมไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เขาวางตรงที่นั่งครับผมไม่ได้คิดอะไรมาก ซึ่งตามหลักแล้วเวลาคนกินข้าวเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งมันก็นั่งกินได้ใช่ไหมครับ มานั่งมองหน้ากันก็จริงเนี่ยมันก็กินข้าวได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีพื้นที่จำกัดแค่นั้นนะครับ ผมก็ไม่สามารถจะไปกินไหนได้ถ้าพื้นที่มันเต็มนะก็ต้องเข้าใจกันในส่วนนี้ด้วยผมก็ได้ทำการเอากระเป๋าไปวางไว้บนโต๊ะ แต่เฉียงมาทางฝั่งผม ที่ผมจะนั่ง ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรละผมก็กูไม่ได้ทำอะไรผิดกูวางไว้ ตรงที่ที่กูจะนั่งก็มันไม่มีใครนั่งตรงนั้นนะก็เลยวางไว้บนโต๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปซื้อข้าวผมจำได้เลยผมสั่งป้าอยู่ 3-4 คำสั่งว่าผมเอา ไข่ตุ๋นกับไก่ครับ ผมก็จ่ายตังค์ เสร็จปั๊บ ผมก็เดินหันขวา45องศาเดินตรงไปไปหยอดซอส หยอดซอสเสร็จผมก็ได้หยิบ ส้อม ผมจำได้ถึงขนาดนี้นะผมหยิบส้อม2อัน2อันไขว้กัน แล้วก็เอาไปต้มน้ำล้างฆ่าเชื้อนะครับล้างฆ่าเชื้อเสร็จแล้วทีนี้ผมก็เสียบใส่จานผมนะ เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการ เดินไป หมุน45องศาเหมือนเดิมแล้วตรงไปที่ผมวางกระเป๋าไว้จะไปนั่งกินข้าว ผมตั้งใจว่าจะนั่งกินข้าวแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเลยครับแต่ทีนี้เนี่ย พอผมกลับไปดูที่กระเป๋าผมเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผมเห็นโต๊ะตรงนั้นนะครับที่ตอนแรกมันไม่มีใครวางนะครับตรงนั้น มันตอนแรกมีคนวางนะครับแต่มันวางแค่ตรงที่นั่งที่มันอยู่อีกด้านหนึ่งของผมซึ่งมันไม่เกี่ยวไง ผมก็เลยได้ทำการไปวางตอนแรกแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีคนนะครับเอากระเป๋ามาวางทับของผมเนี่ย4ชั้นอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับวางไว้ผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมก็ไปเอาอ้าว มีคนทับกระเป๋าเราเอาแสดงว่าเขาจะนั่งนี่เหรอเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเราก็อ๋อจะนั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนั่งที่อื่น ก็เราก็ได้ทำการหยิบกระเป๋าเราออกมาครับหยิบแบบเบาๆเราไม่กระชากปึ้งออกมาเราหยิบค่อยๆหยิบออกมาแล้วเราก็สะพาย จังหวะนั้นผมก็เห็นคนมองอยู่แต่ผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้ทำผิดอะไรคุณจะนั่งก็ ผมก็ เอากระเป๋าออกผมก็ลุกไป ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ไม่รู้นะว่าใช่ประเด็นนี้ไหม มันก็มีประเด็นที่2อยู่ผมก็ลุกออกไปหมุน45องศาเหมือนเดิมมันจะไปตรงมันจะไป เจอตรงหน้าสหกรณ์หน้าสหกรณ์มันจะมีแถว1 2 3 4 5ใช่ไหมหน้าสหกรณ์ สหกรณ์แห่งใหม่นะต้องพูดให้เข้าใจกันก่อนว่าสหกรณ์แห่งใหม่สหกรณ์แห่งใหม่เนี่ยแถวแรกผมจำได้เลยว่าแถวแรกนะผมเห็นว่าแถวแรกเนี่ยมันมีกระเป๋าวางอยู่แค่ใบเดียว นะแถวแรกฝั่งขวา เอาใหม่นะครับเมื่อกี้วิดีโอมันตัดคือโต๊ะเนี่ยมันจะมีอยู่2แถว ซึ่งผมก็ได้ทำการ ไปนั่งแถวฝั่งริมสุดริมสุดของสหกรณ์ผมก็ไปนั่ง มันมีกระเป๋าวางอยู่ใกล้ๆผมอีก อันหนึ่งซึ่งมันวางตรงที่ขั้นตรงที่แบบเขา กั้นโต๊ะพอดีซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าที่เขาวางอย่างนี้เขานั่งฝั่งซ้ายหรือเขานั่งฝั่งขวากันเนี่ยผมก็ไม่รู้ผมก็เลยวางกระเป๋าตรงใกล้ๆเขานั่นแหละใกล้ๆเขา แล้วผมก็เดินไปซื้อน้ำโออิชิขวดสีเหลืองจำได้เลยแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวแล้วผมก็เดินกลับมาแล้วก็ผมก็ไม่นั่งกระเป๋าเขาก็วางอยู่ข้างๆ ก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกระเป๋าเขาก็วางไว้ข้างๆแล้วก็มีพื้นที่ว่างอยู่ เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการนั่งลงไป นั่งลงไปสักพักหนึ่งผมก็กินกินกินเพื่อนเขาสองคนข้างหน้าไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะว่าใช่เพื่อนเขาไหม ผมก็ได้ทำการมองไปข้างหน้าว่าเฮ้ยใครนั่งนะเขาหัวเราะเราทำไมวะผมไม่รู้นะเขาหัวเราะผมหรือเปล่าผมไม่ได้สนใจเรากินข้าวต่อไปต่อไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง มันมีเพื่อนเขาเนี่ยครับ เดินมาแบบประมาณว่าเฮ้ยไปนั่งตรงนู้นไหมแบบว่าแบบ แบบแล้วเขาก็มองหน้ากันไปนั่งตรงนู้นไหมแบบว่าตรงนู้นว่างนะแบบเหมือนเขาก็ตอนสองคนนี้เขาก็เลยลุกออกไปครับตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรผมก็สงสัยเอ๊ะเขาลุกไปทำไมเขารังเกียจกูป่าวะผมไม่คิดเลยแต่ผมว่าไม่หรอกเขาคงนั่งอยากนั่งกับเพื่อนเพราะผมก็สงสัยกูไปทำอะไรผิดผมกูก็วางกระเป๋าไว้ของกูและอีกอันหนึ่งก็วางไว้ข้างๆอีกอันหนึ่งก็ว่างๆโล่งๆก็ถูกแล้วนี่หว่า ผมก็ได้ทำการเดินไปครับเดินไปเอาข้าวไปเก็บพอผมกินเสร็จผมเดินเอาข้าวไปเก็บเอาจานไปเก็บนั่นแหละเสร็จปั๊บผมก็วนเดินมาดูอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋าเดินเพื่อที่จะเดินออกไปมันก็ยังโล่งเหมือนเดิม ผมก็ไม่คิดว่าประเด็น2นี่อาจจะ ไม่ใช่นะผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเดินออกไปแล้วก็มองโดยรอบมันก็ไม่มีอะไรแปลกผมก็ไม่รู้ว่าใช่ประเด็นนี้ไหม ผมยังไม่ออกไปนะครับผมก็เดินวนไปผมจำรายละเอียดได้ทั้งหมดผมเดินวนไป ร้านโทยาโทกาโทอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ผมก็พูดไม่ค่อยถูก อะไรยากงยากิอะไรสักอย่างอะผมก็กินบ่อยนะผมเรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันผมก็ไปซื้อ20 บาท แม่ค้า20 บาทวางเลยครับจำได้แม่ค้าพูดประจำ20 บาทเสร็จปั๊บผมก็จ่ายเงินแล้วก็หยิบมาแล้วก็เดินวนมาที่โต๊ะเดิมแต่ว่าไม่ได้นั่งกินนะครับผมแค่เดินมาเช็คดูว่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็เดินออกไป กินแล้วก็ทิ้ง นี่ครับเรื่องมันก็มีประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า มันประเด็นไหน แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบผมชอบออกมาทำคลิปแบบนี้เพื่อที่จะชี้แจงให้มันชัดเจนดีกว่าเพราะว่าโดยทุกวันแล้วเนี่ยผมแทบ ที่จะไม่เคยเอากระเป๋าไปวางทับใครเลยนะเพราะว่าผมกินข้าวคนเดียวผมก็วางอยู่ที่ที่มันว่างคนเดียวเพื่อที่ตัวเราจะสามารถไปนั่งกินได้คนเดียว นะประจำเลยนะผมแต่ครั้งนี้มันอาจจะมีการผิดพลาดเล็กน้อยหรือมองไม่ค่อยเห็นซึ่งผมไม่ได้ไปด่าอะไรเขาเลยนะผม แต่เขามาตอบกลับว่าตอบกลับใน NDL ประมาณว่าแบบผมไปกินที่คนอื่นเขาอันนี้ถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมก็ต้องขอโทษขออภัยเขา ไว้ด้วย